โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร่วมกับโรงพยาบาลเกาะสมุย ลงนามให้บริการรักษาด้วยรังสีวิทยา เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร่วมกับโรงพยาบาลเกาะสมุย ได้ทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ในการให้บริการวินิจฉัยและรักษาทางรังสีวิทยา โดยมีนายแพทย์รัตนพลล้อประเสริฐกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุย และนายแพทย์สมชายจันทร์สว่าง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โดยมีนายวิรุณฤทธิเกิด ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย นายสุกิจพลันชัย รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย นายแพทย์วีรพันธ์วัฒนกำธรกุล อายุรแพทย์โรคหัวใจและหลอดเลือด ประจำโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย และนางสาวมนทิกาแก้วทองคำ รักษาการผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการพยาบาล ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามครั้งนี้ โดยบันทึกข้อตกลงร่วมกันได้ถูกจัดทำขึ้น เพื่อร่วมกันเพิ่มช่องทางการรักษาผู้ป่วย จากโรงพยาบาลเกาะสมุย ในการให้บริการตรวจวินิจฉัย และรักษาทางรังสีวิทยา เพื่อให้สามารถค้นพบสาเหตุของโรค หรืออาการของโรคหัวใจ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลในขั้นตอนต่อไปได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งใหม่บนเกาะสมุย ที่มีทีมแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขา รวมถึงเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย ได้รับมาตรฐานสากล เพื่อดูแลสุขภาพของชาวเกาะสมุย เกาะพะงันและเกาะเต่า ด้วยศักยภาพของโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุยที่มี จึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลเกาะสมุย เพื่อร่วมดูแลผู้ป่วยให้มีสุขภาพที่ดี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการรักษา
ครับก็เป็นการลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างโรงพยาบาลเกาะสมุยกับโรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุยนะครับ ในการส่งผู้ป่วยจากโรงพยาบาลเกาะนะครับมารับการตรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางรังสีวิทยานะครับทางเอ็กซเรย์ที่ทางโรงพยาบาลเกาะไม่มีนะครับเช่นการตรวจ แมมโมแกรมหรือตรวจเอ็กซเรย์ของเต้านม หรือการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ของหลอดเลือดหัวใจนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลเกาะสมุยเนี่ยไม่มี ทางวัฒนแพทย์สมุยเราเนี่ยก็ไปนำเสนอในการที่จะให้บริการ คนไข้ของโรงพยาบาลเกาะสมุยนะครับในราคาที่ โรงพยาบาลเกาะสมุยเนี่ยได้รับ จาก ต้นสังกัดอยู่แล้วเช่นกรมบัญชีกลางอะไรเหล่านี้นะครับก็ จะเป็นการทำเพื่อกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างหนึ่ง โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเกาะสมุยนะครับเกาะพะงันเกาะเต่าที่เป็นคนไทยนะครับ ที่ใช้สิทธิภาครัฐหรือแม้แต่สิทธิอื่นก็ดีเนี่ย เขาไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลเกาะสมุย แล้วก็จำเป็นต้องตรวจ ในเครื่องมือที่เรากล่าวถึงสักครู่นะครับ เช่นแมมโมแกรม หรือตรวจเอ็กซเรย์หลอดเลือด หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเนี่ยที่ทางโรงพยาบาลเกาะสมุยเนี่ยยังไม่สามารถตรวจได้ พวกนี้ก็จะได้รับประโยชน์ โดยมาตรวจที่วัฒนแพทย์สมุยด้วยความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ยังใช้สิทธิ์ต้นสังกัด เช่นกรมบัญชีกลางอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นการอำนวยความสะดวก เป็นกิจกรรมที่เราทำเพื่อ พี่น้องประชาชนของเกาะสมุย เกาะพะงันเกาะเต่า อีกเรื่องหนึ่งครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย